สำเร็จแล้วนะคะ พัดลมโบราณ นี่ค่ะแกนมันเป็นสนิม เห็นไหมแรงมากเลยช่างใหญ่เอาไม่อยู่เลย แกนมันเป็นสนิมก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ แกนมันเป็นสนิม ก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้เลย อันนี้เรียบร้อยแล้วประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งกลับให้ลูกค้านะจ๊ะลูกค้า อันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ อันนี้แกนมันเป็นสนิมค่ะช่างใหญ่ก็เปิดมัน แล้วก็อันนี้มันไม่ดูดนะคะนี่ช่างใหญ่จับมันถูๆไถๆเห็นไหมแกนอันนี้วิธีการทำ แกน
กลึงไปในตัว
กลึงไปในตัว นี่ ขัดมัน เนี่ยมันก็จะ สนิมหาย นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งกลับให้นะจ๊ะลูกค้า ใช้งานได้ปกติแล้วนะจ๊ะลูกค้าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ส่งมาให้สายลมทำนะคะที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวยงามค่ะ แกนสวยงามแล้ว สนิมไม่มีแล้วนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวมันจ่อย
จะส่งกลับเดี๋ยวมันจะจ่อยค่ะขัดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจ่อยนะคะ แค่นี้แหละค่ะขัดแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะจ่อยค่ะ ดูคลิปกันให้จบนะคะสวัสดีจ้า นะจ๊ะ เนี่ยค่ะช่างใหญ่ทำได้แค่นี้จ้ะสีดำไฟ สีเขียว1สีเหลือง2สีแดง3เนี่ยค่ะช่างใหญ่ก็จะต่อให้ทำได้แค่นี้จ้ะ เพราะว่า มันสุดวิสัยที่จะทำแล้วนะคะเพราะว่ามันแตกมาหมดอะค่ะมันได้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ได้แค่นี้จริงๆนะจ๊ะเนี่ย ช่างใหญ่ทำได้แค่นี้ เพราะว่าบูทก็ไม่มีแกนก็ไม่มีฝาครอบหน้าหลังแตกหมดช่างใหญ่ก็ จัดการให้ได้แค่นี้นะจ๊ะ จัดการให้ได้แค่นี้นะจ๊ะ
ไม่ดัง
ดู
เงียบนะ เงียบนะจ๊ะ
เงียบนะจ๊ะ เงียบเดี๋ยวส่งกลับให้นะจ๊ะ
เงียบนะจ๊ะ
เงียบนะจ๊ะต่อตามที่เขียนให้นะจ๊ะ ลูกค้าต่อตามที่เขียนให้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ไว้ใจช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ
เวลาตอกอะ เวลาตอกนี่เอาลองดีๆนะอย่าไปตอกแบบอากาศอย่างนี้นะอย่าไปตอกโป๊กๆอย่างนี้นะบูด
เว
หลวมหลุดเลยล่ะ
ลาตอกแกนนะคะจะบอกให้นะคะเวลาตอกสลักเข้า
เนี่ยตอกสลักเข้า
อย่าตอกเพียวๆแบบนี้นะคะช่างใหญ่
อย่าไปตอกอย่างนี้นะ
ช่าง ทดสอบให้เขาดูว่าตอกแบบไหนเพราะว่า
เนี่ย
แกนมันจะคดบูทมันจะหลุดนะคะ
เวลา ตอกเอาอะไรลองอย่างนี้ใส่นี่ตอกงี้
เวลาตอก เอาอะไรรอง
อืม
แบบนี้นะคะแล้วก็หา บู
เนี่ย
ทค่ะ
ตอกรองงี้นะ
ตอกรองแบบนี้นะ
อย่าไปเอาสลักเข้าแล้วก็ตอกงี้นะตอกงี้บูทมันจะพังหลุดออกทันทีเลยบูทมันจะหลุดเลยมันคอนเลยบูทคอนเลยอย่าไปตอกแบบนี้นะตอกลอยๆอย่างนี้ไม่เอานะ ไม่ได้
เอาตอกวางแบบนี้
ต้องวา
วางแบบนี้นะจ๊ะ
ง ขนาดกับพื้นรูนี่แล้วก็ตอกลงไปอย่างนี้
นี่ แล้วเสร็จแล้วก็พอมันทะลุเสร็จหาบูท
พอทะลุเสร็จหาบูทมาลอง
พ่อเอาทดสอบให้เขาดู ลองให้เขาดูว่าต้องตอกแบบไหน เมียจะส่งวิดีโอให้ลูกค้าดู
นี่แหละเพราะว่า
เพราะว่าถ้า
ไม่รู้ว่าสลักมันยาวของเขายาวเปล่าไม่รู้
ใส่ไปเลยไป
ของเรามีเปล่าล่ะยาวๆ
เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเวลาตอกนะหาบูทรองแบบนี้นะ ตอกลงไปกับพื้นเฉยๆไม่ได้ค่ะเดี๋ยวบูทข้างในมันหลุดออกมามันก็จะลำบากนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า เนี่ย อันนี้คือเทคนิคน้อยๆนะคะถ้าตอกจับตอกเลยนะมันไม่ได้นะจ๊ะ
เราตอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ตอกแบบนี้ไม่ได้นะ
บูทจะคอน
บูทหลุดเลยนะคะ นะคะ บูทมันจะหลุดเลยอันนี้ก็คือเนี่ยใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ดูคลิปสายลมช่างใหญ่ให้จบนะคะมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆบางคนงัดจนแตกอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำงานต่อไปลำบากนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ไว้ใจสายลมและช่างใหญ่นะจ๊ะสวัสดีจ้า